สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา iamautotv นะครับ วันนี้นะครับ แปลกหน่อยนะ ไม่ใช่ต้มนอต้มใช่รีวิวกับคุณแม่นะ แต่เป็นคุณพ่อนะครับ
ให้พ่อพูดได้ยัง
เพราะว่านี่นะครับคือเตียงนอนสำหรับเด็กสำหรับเด็กของน้องออโต้ของของน้องของออโต้นะครับ
วันนี้คุณพ่อก็มาทำหน้าที่แทนคุณแม่หนึ่งวันครับในการรีวิวเปลนอนสำหรับเด็กเล็กซึ่งเป็นของน้องสาวของน้องออโต้ครับอ่ะก็เป็นหรอน้องสาวของพี่ออโต้สิใช่ไหม
น้องสาว ใช่
อ่ะมันก็คือเปลนอนเด็กเตียงนอนสำหรับเด็กยี่ห้อ GD Baby ครับอันนี้เป็นเปลนอนขนาดเล็กที่เราซื้อมาเตรียมไว้ให้ให้น้องสาวของออโต้เนาะเตียงนะครับมันจะมาเป็นเตียงเด็กแบบนี้
ใช่ครับ
มีสองชั้นแล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นล้อ
ฝั่งหนึ่งเป็นนี่
อ่าฝั่งนี้เป็นเป็นเป็นขาธรรมดาซึ่งครั้งที่แล้วของพี่ออโต้เราซื้อไซส์ใหญ่แต่ครั้งนี้เรามีประสบการณ์เราก็เลยคิดว่าให้มันเล็กหน่อยนะคุณแม่ออนก็เลยเลือกซื้อมาเล็กหน่อยคราวนี้เราก็เลยเลือกซื้อไซส์ที่มันเป็นแค่สองเมตรสามสิบ สองเมตรสิบแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบมันจะออกมาเป็นแบบเล็กๆเราคิดว่าน่าจะวางข้างเตียงนอนได้เพราะจะนอนกันสี่คนอ่ะฮะแล้วสีเนี่ยเราเลือกเป็นสีครีม
ครีมครีมครีมอ่ะครีมครีมอะไร
นะฮะเพราะว่าน้องเป็นน้องสาวเนาะของพี่ออโต้เราเลือกอะไรสีเขียวออกมาแบบน้ำตาลเขียวมันดูแบบดูดูแมนแมนหน่อยดูเด็กผู้ชายนี่แบบแบบสีครีมเพราะเป็นน้องสาวน้ำหนักของของเนี่ยครับประมาณเก้าโล
เขียว อู้เก้าโล
ถ้ารวมถ้ารวม packaging เนี่ยก็จะประมาณสิบโลราคาที่เราได้มาเนี่ยเราซื้อผ่าน
อืม
ช้อปปี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
Shopee ใช่ที่ว่าได้ราคานี้เพราะว่าคุณแม่ออนเนี่ยไปเล็งซื้อตอนโปรโมชั่นสามเดือนสามมาสามมีนาคมราคาเต็มๆมนุษย์เท่าไหร่รู้ไหมครับ
สี่พันอะไรไม่รู้
ใช่ราคาเต็มเขาเขียนไว้ว่าตั้ง สี่พันสามร้อย เนี่ยลูก
โอ้โห
ใช่ไหมคุณแม่ออนประหยัดได้ตั้งเยอะเลยพอประหยัดเงิน สี่พันสามร้อย ซื้อได้เก้าเก้าเก้าก็ประหยัดเงินไป สามพัน กว่าบาทคุณแม่ออนก็เลยมีเงินเหลือเอาไปช็อปอย่างอื่น F รัวๆนะครับมันเป็นข้ออ้างที่จะ F อ่ะของเต็มบ้านเลยตอนนี้ของน้องสาวโต้เต็มบ้านเลยอืมอ่ะก็จะแกะกันยังไง
เพียบเลยเต็มบ้านเลยเลย โอ้ย
เนี่ยเนี่ยระวังนะมันหนักนะมันล้มทับได้นะเนี่ยพอจะแกะกันยังครับ
พร้อมครับ
อ่ะคุณแม่แกะทั้งหมดเลยแกะ
เปิดมาแล้วครับ
โอ้
เฮ้ยข้างในมันมาเป็นแบบนี้ข้างในมาแบบนี้มีถุงซิปมา
อืมมีถุงให้ด้วย
อ่าโอเค
เอาดูข้างในหน่อย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูลงไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมีถุงให้ด้วยสามารถ
อ่า อ่า ปึ๊บอ่ะเราตัวจับลังอ่ะจับ
พี่โต้จับลังครับ
ปึ๊บ จับไว้ที่ลูก ช่วยด้วย ได้ป่ะได้ป่ะ ใช้วิธีนี้อ่ะคว่ำคว่ำ ออกมาเป็นมาเป็นเปนอนเด็กในถุงพลาสติกแบบนี้ก็มีถุงซีลไว้ให้ด้วยนะก็ดีนะแต่เราเก็บถุงนี้ไว้เพราะว่าเผื่อใช้เสร็จแล้วก็จะได้ใส่ถุงกลับ อ่ะทำไมเราต้องทำไมเราต้องแกะก่อนทั้งแกะก่อนน้องคลอดครับ
เพราะว่าเราอาจจะแก่แล้วมันอาจจะมีฝุ่นติดแล้วแล้วน้องอาจจะโดนฝุ่นแล้วอาจจะไม่สบายก็ได้ครับ
อ่าใช่ครับเอามามาเป็นกระเป๋านี้ถือได้อ่ะถือไหวไหมลองยกให้ดู
ไหวไหม อ่า
เก้าโลสิบโลอ่าโอเคแข็งแรงมากอันเนี้ยมันแบบมาสะพายได้กระเป๋านี่มาสะพายได้ก็แบบ อ่าให้ย้ายเคลื่อนที่ได้สำหรับไปต่างจังหวัดไปอะไรได้อ่ะเราลองแกะดูนะครับ ปึ๊บอ่าอ่ะเปิดเฮ้ยโอ้ สีครีมครีมจริง โอเคโอเค
ตอน ตอนแรกผมคิดว่าเป็นขนม
อืมอืมยกขึ้นมาอ่ะ อ่ะ
ครับผม
อ่ะอ่ะ
ตอนแรก
นี่ไง
อ่ะมีคู่มือด้วยมีคู่มือ คู่มือเขาบอกให้ทำยังไงกางออกครับอ่ะแล้วก็ แล้วก็กดอ่ะแล้วก็ดึงตึ๊กเหมือนเหมือนกับคอนเซ็ปต์มันเหมือนกับเปของพี่ออโต้เลยซึ่งตัวล็อกมันจะอยู่ตรง ตัวนี้มันเป็นตัว มันเป็นตัวมัดตัวอะไรคอนเซ็ปต์เดียวกันอ่ะคุณพ่อคิดว่าคุณพ่อน่าจะทำได้ครับงั้นเรามาลองกันดีกว่ามา
แรงนะ
เตียงตุ๊กแกเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของเป เปนอนอืม
นี่มันอะไรเนี่ย
แล้วก็ เอาไปจับถือไว้เอาไปถือเอาไปวางวางบนเตียงด้วย อ่าเตียงตัวเตียงตุ๊กแก อ่ะมา ดึง ไงต่ออ่ะ กลางกาวกาวกาว พยายามดึงดึงดึงตรงข้างๆลูกจับข้างๆจับ
ข้างหลังข้างข้าง
จับข้างๆจับข้างๆจับจับจับตรงนี้เลยจับตรงนี้เลยนี่จับนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ
นะ
สองฝั่งนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว
เออปุ่ม
อ่าอ่านี่นี่นี่เออไปแล้วเป็นรูปเตียงแล้วแทมแทมอ่ะ อ่ะพ่อจะล็อกเตียงแล้วนะ ปึ๊บนี่โต๊ะดูโต๊ะดูนี่ ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ
นะครับ
ปึ๊บนี่มันล็อกอ่ะอ่ะโต๊ะดึงตรงกลางขึ้นดึงตรงกลางขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นดันขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงให้มันโกกมาเลย มันจะตึ๊กตึ๊กยัง อืมไม่ตึ๊กก็อันนี้ดึงอย่างนี้จะดึงดึงขึ้นมานี่ นี่เห็นป่ะตึ๊กยัง อืม ตึ๊บ
คือขาโอ้
ขาตั้งให้หน่อยขาตั้งให้หน่อย นี่ปึ๊บอ่านี่ได้แล้ว มีสีด้านได้แล้วทีตรงกลาง ตรงกลางดันตรงนี้โต้นี่ดันตรงนี้โต้ขึ้นมายืนมองยืนมองยืนมองพ่อนี่ ดันตรงนี้นี่ดันตรงนี้ ดันออกไปตรงกลางเนี่ยมันจะ
โอ้
มันจะดันเตียงออกไปแบบนี้ เห็นไหมครับอ่า
ไปแล้วนะครับ
นี่ปุ๊บเรียบร้อยข้างล่างแบบนี้
เฮ้อ
ข้างล่างเป็นแบบนี้ครับ
ตรงนี้
ข้างล่างเนี่ยตัวนี้เป็นตัวค้ำกลางเฮ้ยตัวค้ำกลางแล้วน้ำหนักตัวนี้ก็จะเป็นค้ำรับน้ำหนักข้างๆแล้วก็คานสี่มุมตรงนี้เป็นล้อล้อล็อกได้ ล้อเราล็อกได้น่าจะแบบนี้ อันนี้คือปลดล็อก ปกติล้อเนี่ยมันก็จะล็อกไว้ตลอดเวลาเพราะว่าเตียงเราไม่เข็นอยู่แล้วเนาะล็อกว่าให้กดแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงใช่ไหมปลดล็อกนี่เป็นที่ใส่ของ นี่ใส่ใส่ของอ่ะ
ก็จะเกิน
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนึง
โอ้โห โอ้นี่เอ้ย
ไหนไหนไหน อ๋อนี่เป็นมีมุ้งมาให้ด้วยมีมุ้งครอบมาให้ด้วยครับนี่นะนี่ก็ใส่ของฝั่งนี้อ่ะแล้วอีกข้างๆล่ะ
ข้างนี้ก็ใส่ของ
อ่า ข้างๆก็เป็นเป็นลายอ่ะใส่ของนี้แล้วก็เป็นลายนี่เป็นลายอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ให้เราเล่น รถก็เมฆ
อ๋อ
ต้นไม้
ต้นไม้แล้วนี่อะไร ต้นไม้เหมือนกันป่ะ
ต้นไม้แต่มัน
อ่ะอ่ะ
สีผสม
อ่ะฝั่งนี้ตรงข้ามก็น่าจะเหมือนกันป่ะ อืม
เดะเลยพ่อ
อ่าฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกัน
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่เหมือนนะ
อ่าแล้วอ๋อฝั่งนี้มีนี่ ฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้มีจะมีมีฝั่งนี้มีเปิดได้
ไหน
เปิดที่เปิดดู อืม เปิดได้หมายความว่าเตียงเนี้ยมันเหมือนแบบ กึ่งสองชั้นน่ะ
สามารถทำเป็นที่เล่นให้น้องได้
อ๋อสามารถทำเป็นที่เล่นให้น้องได้ด้วยอือฮึ
เป็นบ้านบอล
เป็นบ้านบอล
มันมัน
อ่าอ่า เอาก่อนเอามา
วัก
อ่าลูกปิดลูก อ่ะ ข้างข้างบนข้างบนเป็นแบบนี้ อ่าฮะมันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเราเอาผ้านี้ใส่ไง
อือ อ่ะ เนี่ยข้างบนเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นแบบเป็นเปลมาให้อีกชั้นหนึ่ง
มันเตี้ยสองชั้น
นึกออกไหม ใช่ใช่เหมือนเตียงสองชั้นเนี่ยโดยการโดยเขายึด
กระโดด เอ้ยตัว ให้น้องกระโดดเข้าไปเลย
ใช้ไหนเรา เขายึดโดยการใช้ซิปนะ ซิปแล้วก็เทปกาวยึดไว้หมายความว่ามันก็จะแกะแกะได้แกะเอาชั้นบนออกได้เวลาเด็กโตขึ้นแล้วถ้าเด็กเล็กๆก็จะไว้ ไว้ข้างบนแบบนี้ถ้าเด็กโตก็น่าจะเอาไว้นอนข้างล่างเพราะว่าเขาจะได้เกาะเพราะถ้าเด็กโตเนี่ยนอนบนเนี่ยจะจะหล่นไงอะแล้วก็เอาไงต่อครับ
นอนข้างบน
เหล็กที่ให้มาสี่อันเนี่ยเราก็เอามาต่อกันปั๊บเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคู่แบบนี้แล้วก็ใส่ไปเป็นแกนแกนตรงนี้นะมองเห็นไหม อ่ะอ่ะสองแล้วก็มันให้มาสองอันก็คือเป็นสองแกนเป็นตัวรับน้ำหนักของของชั้นบนอยู่ อ่ะดูวิธีทำ มันอ่ะใส่เข้าไปแบบนี้ก่อน ใส่ไปตาม ตามนี้แบบนี้
น้องจะเจ็บไหม ตก
ต้องแกะหยิบข้างๆไหมพ่อ
เปิดสิ
เปิด
อืมเปิด
ข้างๆ
อือฮึ
อืม ดีไหม อ่า แบบนี้
ตัวจะเป็นผู้ดูสิฝรั่ง
อันนี้ แบบนี้แล้วก็เราก็ประกอบแบบนี้ปั๊บก็ได้คานหนึ่ง อ่าสองคานแบบนี้อ่า อืมโอเค
ให้น้องหน่อย
อ่าวางแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะแบบไกวไกวได้นิดนึงอ่ะข้างๆก็ห้อยของเล่นได้
แล้วก็มีของเล่นได้ห้อยของเล่น
แบบนี้อ่ะเสร็จละ ไป
เป็นไงบ้างครับ
โอเคนะมันก็ได้อยู่นะครับออโต้คิดว่าถ้า
อืม
ถ้าเราถ้าออโต้ยังเล็กอยู่นะให้น้องนอนข้างล่างหรือโต้นอนข้างบน
ผมว่ามันโอเคมากเลยครับกับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ซิปเนี่ยมันซ่อนด้วยนะมันมีตีนตุ๊กแกซ่อนไว้ด้วยสำหรับการเด็กการเด็กมาคานมาจับนะถ้าเด็กเล็กเนี่ยน่าจะไม่มีแรงพอที่จะแกะตีนตุ๊กแกอยู่แล้วนะถ้าเด็กแล้วก็ถ้าเราจะปลดซิปไปซักอ่ะเราก็เปิดแล้วก็ดึงเอาชั้นบนเนี้ยไปซักได้ ก็งานงานทำออกมาดีมุมเนี่ยมุมไม่มีคมเลยครับ มุมทำออกมาเรียบๆเป็นโค้งแล้วก็เป็นรีเวทยิงรีเวทแบบนี้ไม่มีคม ถือว่าทำออกมาได้เป็นปลอดภัยเป็นมิตรกับเด็กอ่ะแล้วมีมุ้งทำไงครับลูกมุ้ง อ่ามุ้งทำไงครับ อ่ามุ้งนี้เป็นมุ้งไพ่มุ้งยืดแบบนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะดึงคนละด้านลูกจับไปฝั่งคนละฝั่งก็คุมด้วยๆแบบนี้เลยอ่ะ อ่ะคุมไป อ่ะโต๊ะคุมก่อนนะพ่อเดี๋ยวพ่อดึงเองคุมมาเลยลูกคุมคุม อ่าเห็นไหมครับ
ให้ให้นอนอยู่ข้างในนี้
อ่านี่ไงอ่ะอ่ะคุมแบบนี้อ่ะ เนี่ยพอคุมมาถึงก็จะเป็นแบบนี้ครับกันยุง
นี่แล้วก็เฮลโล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 
แล้วการยุงกับอะไรก็เออไอเดียดีนะคือมันของมันดูแบบอันนี้ดูมันไม่แพงแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าแบบกว่ามุ้งใหญ่ๆรุ่นพี่โต้อีกอ่ะ
ใหญ่ๆ
ข้างข้างล่างก็เอาไปใส่ของได้
เออข้างล่างนี่ก็เอาไว้ใส่พวกแบบผ้าอ้อมพวกขวดนมพวกอะไรที่เป็นเป็นของเด็กเล็ก
โอ้ย พ่อแบบ พ่อแบบพ่อแบบน้องอยากอยากนม
ผ้าเปียก
แพมเพิร์ส
เปิด
แพมเพิร์สอะไรเงี้ยได้ได้ได้แต่ว่าก็ไม่ควรจะใส่ของที่มันแบบ
หรือ
มันเป็นฝุ่นเนาะเพราะว่าฝุ่นมันจะขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนได้
หรือ อันนี้ฮัลโหลนะ
เดี๋ยวถึงเวลาจริงเราต้องทดลองกันว่า ว่าน้องสาวของออโต้เนี่ย จะนอนไหวไหมเพราะครั้งที่แล้วจากประสบการณ์ของพี่ออโต้เนี่ย ตาข่ายพวกนี้ข้างๆเนี้ย มันกันลม ลมมันผ่านน้อย เวลานอนปุ๊บเนี่ยลมมันจะรับลมได้แค่ข้างบนเท่านั้น พอลมพอลมผ่านน้อยตรงนี้นะพี่ออโต้หัวแฉะแบบร้อน อืมหรืออาจจะต้องเอาพัดลมใหญ่มาจู้อย่างเงี้ยมาแบบมาพัดใกล้ๆ อือฮึ
หรือ เราจะไม่ต้องใส่ข้างบนเลย
ไม่ข้างบนไม่ใส่อยู่แล้วแต่ว่าลมมันผ่านข้างๆยากถ้าตามตอนของพี่ออโต้นะเรานั้นเราก็เลยต้องหาลมมาเป่าข้างบนใกล้พัดลมหรือใกล้แอร์ที่มันเป่าข้างบนจะได้นอนง่ายหน่อย ก็จะต้องทดลองกันว่าน้องสาวของออโต้เนี่ย
จะเป็นประสบการณ์
จะจะขี้ร้อนพี่ออโต้ไหมอ่ะจบแล้วครับกับการรีวิวเตียงนอนเด็กยี่ห้อ จี ดี Baby
จี ดี บีบี บี
ที่คุณแม่ออนซื้อมาจาก Shopee เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับ
นะครับเพื่อเตรียมไว้สำหรับรับน้องสาวของออโต้ ประกอบง่ายประกอบไม่ยาก
ใช่
อ่าใช้งานง่ายก็
แค่ดึงดึงให้มันง่ายจบ
อือฮึ คอนเซ็ปต์มันเดียวกันกับกับของเตียงออโต้เลยก็น่าจะคล้ายๆกันหมด งานออกมาสีดีทำดีครับ นะเป็น
แต่ของแม่ดี
เป็นมิตร มีแบบลบขอบลบคมอะไรดูเป็นมิตร เป็นมิตรกับเด็กมากเลยก็
ไปต่างจังหวัดก็พกพาได้
ก็ใช่มีมีกระเป๋า
ไปโรงแรมไปอะไรแบบเนี้ย
ถ้าจะไปต่างจังหวัดก็มีกระเป๋าให้แบบนี้ ก็สะพายได้ประมาณสิบโลเมื่อกี้น้องออโต้ก็ลองถือแล้วว่าน้องออโต้ถือไหวเนาะ
อือฮึ
อ่าฮะก็ ไปลา ก็ถ้าใครกำลังจะมีลูกเล็กเนี่ย
ใช่
ก็ลองหาซื้อได้นะครับ ตาม Shopee อะไรน่าจะมีเราพิจารณาดูนะทรงแบบนี้ โอเค วันนี้คุณพ่อโตก็มาทำหน้าที่แทนคุณแม่ออน หนึ่งวัน คลิปหน้าก็กลับมาเจอกับคุณแม่ออนกับน้องออโต้ใหม่นะครับ
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออโต้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
ข้อควรระวังครับ จากที่เห็นเนี่ย ด้วยความที่มันยึดน้ำหนักด้วยซิปแบบนี้นะ เปบนเนี่ยมันยึดน้ำหนักด้วยซิป ดังนั้นนะมันจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะ มันรับน้ำหนักเด็กโตไม่ได้ อย่างพี่ออโต้ยี่สิบโลเนี่ย ถ้าปีนขึ้นมาเหยียบเนี่ยซิปขาดแน่นอน ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ถ้าบ้านไหนมีมีพี่อยู่เนี่ย ก็ต้องเตือนดูพี่เขาด้วยนะครับ ว่าตรงนี้มันสำหรับน้องเล็กนะ ฟังไว้นะลูก ห้ามปีนขึ้นมานอนเล่น ถึงตัวเนี่ยจะนอนเล่นได้ แต่ว่าน้ำหนักมันน่าจะไม่ไหว มันเป็นแค่ซิปแค่นี้ มันไม่เหมือนรุ่นที่แล้วที่เป็นของของพี่ออโต้ที่มันจะเป็นแบบสายคล้องล็อก ไอ้สายคล้องล็อกเนี่ยน่าจะรับน้ำหนักได้มากกว่านะครับ ห้ามเด็ดขาด โอเคนะครับ ยิ้มเจ้าเล่ห์มาก ดีนะแต่ที่เตือนก่อนเนี่ย
ถ้าไม่เตือนก่อนต้องกระโดด
ชัวร์
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ